นี่คือ Fact Check Expert Innovative Learning ผ่านหน้าจอและออนไลน์ เพราะเราเชื่อว่าทุกคนเป็นผู้เชี่ยวชาญการตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้นำเสนอถึงเทคนิควิธีการง่ายๆในการเสริมสร้างทักษะการรู้เท่าทันสื่อให้กับเด็กเยาวชนหรือบุตรหลานของเราไปแล้วนะครับ นอกจากวิธีต่างๆเหล่านั้น เรายังมีตัวช่วยที่ทำให้การเรียนรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเด็กและเยาวชน มีความน่าสนใจ ไม่น่าเบื่อ ซึ่งก็คือการใช้เกมนั่นเองครับ ซึ่งเราสามารถนำเกมเหล่านั้นไปปรับใช้เพื่อเสริมสร้างทักษะอีกทางหนึ่งได้ครับ วันนี้เรามาดูตัวอย่างเกมเสริมสร้างทักษะการตรวจสอบข้อเท็จจริง หยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code นี้ คุณผู้ชมคิดว่าเกมแบบไหนที่เหมาะกับการเสริมสร้างทักษะการตรวจสอบข้อมูลมากที่สุดครับ แล้วคุณผู้ชมเคยได้ลองเล่นเกมที่เกี่ยวกับการตรวจสอบข้อมูลข่าวปลอมหรือไม่ ร่วมตอบคำถามไปพร้อมกันได้เลยครับ ต่อไปนี้คือตัวอย่างเกมเสริมสร้างทักษะการตรวจสอบข้อเท็จจริง เกม Bad News เป็นเกมจำลองบทบาทสมมุติให้ผู้เล่นรับบทเป็นผู้สร้างข่าวปลอม เป้าหมายของเกมคือการเพิ่มยอดผู้ติดตาม และสร้างความน่าเชื่อถือแบบปลอมๆ ผ่านการสร้างข่าวเท็จ ซึ่งผู้เล่นจะแพ้ทันทีหากเลือกเผยแพร่ข่าวปลอมที่ชัดเจนจนเกินไป ดังนั้นจึงต้องเลือกข่าวที่หลอกได้อย่างแนบเนียน เพื่อหลอกผู้ติดตามเราได้ เกมนี้พัฒนาโดยองค์กรในประเทศเนเธอร์แลนด์เพื่อต่อสู้กับข่าวปลอม ซึ่งการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์พบว่าผู้ที่เล่นเกม Bad News มีทัศนคติที่ต่อต้านข่าวปลอมมากขึ้น เกม บี บี ซี iReporter เกมนี้เปิดตัวในปี สองพันสิบแปด เพื่อช่วยให้เด็กอายุ สิบเอ็ดถึงสิบแปด ปี เรียนรู้เรื่องข่าวปลอมในสื่อสังคมออนไลน์ โดยผู้เล่นจะรับบทบาทเป็นผู้สื่อข่าวออนไลน์ของ บี บี ซี ที่ต้องจับตาเรื่องราวในโซเชียล พร้อมกับตรวจสอบเรื่องต่างๆ ก่อนนำมาทำเป็นข่าวเผยแพร่ในเว็บไซต์ของ บี บี ซี ซึ่งภายในเกมเราสามารถเรียนรู้ถึงวิธีในการสังเกตข่าวปลอม ข้อมูลเท็จ รวมถึงเทคนิคในการใช้เครื่องมือต่างๆ ไปตรวจสอบข้อมูลที่เราได้รับมา เช่น โพสต์ข้อความ รูปภาพ หรือคำกล่าวของนักการเมืองเป็นต้นครับ เกม Fakey พัฒนาโดยนักศึกษาปริญญาโทในสหรัฐ เกมจะจำลองฟีดข่าวในสื่อสังคมออนไลน์ที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสาร แสดงให้ผู้เล่นเห็น และผู้เล่นต้องทำการตัดสินใจว่าเราจะตอบสนองต่อโพสต์นั้นอย่างไร ประกอบด้วย กดไลค์ กดแชร์ ทำการตรวจสอบ หรือไม่ตอบสนองอะไรเลย คะแนนจะได้จากการเลือกแชร์เนื้อหาที่น่าเชื่อถือ เลือกข้ามเนื้อหาที่เป็นข่าวปลอม หรือตรวจสอบข้อมูลหากมีข้อมูลหรือแหล่งที่มาที่น่าสงสัย เกมผู้ปกป้องฟีดข่าว หรือ News Feed Defenders เกมจำลองสถานการณ์ที่ผู้เล่นรับบทเป็นอวตารของตัวเองได้ โดยมีภารกิจในการเลือกเนื้อหาที่ถูกต้องไปนำเสนอในเว็บไซต์ของตัวเอง ซึ่งหากเจอข้อมูลที่ไม่ชัดเจน ผู้เล่นก็ต้องทำการตรวจสอบข้อมูลนั้นด้วย เป็นเกมที่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการตรวจสอบต้นตอที่มาของข้อมูลที่ได้รับจากสื่อสังคมออนไลน์ครับ เกม Interland Reality River เกมที่พัฒนาโดย Google มีเป้าหมายเพื่อสอนเยาวชนถึงการเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดี ด้วยการจำลองผู้เล่นเป็นตัวละครชื่อฟิชเชอร์ผจญภัยในเกมที่จะมีด่านต่างๆ เป็นคำถามเกี่ยวกับการใช้งานสื่อสังคมออนไลน์ เช่นการจัดการอีเมลขยะ การจัดการกับข่าวปลอม โดยผู้เล่นจะชนะเมื่อตอบคำถามเหล่านั้นได้สำเร็จ และมาดูเกมที่พัฒนาโดยคนไทยกันบ้างครับ นั่นคือเกม หกศูนย์หก Fake News Game เกมนี้เกิดจากการร่วมมือระหว่างกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์และ Open Dream เกมจะจำลองสถานการณ์ต่างๆ เหมือนผู้เล่นเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่เผอิญสลับมือถือกับคนอื่น ตัวเกมดำเนินผ่านเรื่องราวน่าสงสัยที่อยู่ในมือถือ ที่ผู้เล่นต้องตามหาความจริงจากข้อมูลต่างๆ เพื่อหาตัวเจ้าของมือถือให้เจอ ซึ่งเกมทำให้เราได้ฝึกการตั้งคำถามและตรวจสอบข้อมูลจากแหล่งต่างๆ เช่นข้อมูลจากห้องแชท รูปภาพจากเพื่อน หรือข่าวลือที่ได้รับเป็นต้น และนอกจากเกมออนไลน์เหล่านี้แล้ว ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ยังได้ร่วมพัฒนาเกมที่ชื่อว่า Fake News Fighter สำหรับในห้องเรียนครับ
และครั้งแรกในประเทศไทยกับ Fake News Fighter การอบรมเชิงปฏิบัติการด้านนิเทศศาสตร์ วารสารศาสตร์ พร้อมเกมจำลองสถานการณ์รับมือต่อสู้กับข่าวปลอมข้อมูลเท็จ
และวันนี้เราก็ได้เรียนรู้ถึงการเสริมสร้างทักษะรู้เท่าทันสื่อ และการตรวจสอบข้อมูลผ่านการเล่นเกม พร้อมกับได้รับความสนุกเพลิดเพลิน คุณผู้ชมสามารถลองเล่นหรือแนะนำเกมให้กับบุตรหลาน หรือคนรู้จักเพื่อพัฒนาทักษะการรู้เท่าทันไปด้วยกันครับ คุณผู้ชมที่ได้ตอบคำถามกับเราในช่วงต้นรายการ สามารถดูคำตอบของผู้ชมท่านอื่นๆ ได้จาก คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ คุณก็เป็นผู้เชี่ยวชาญการตรวจสอบข้อเท็จจริง หรือ Fact Checker ได้ และมาร่วมตรวจสอบข่าวปลอมไปกับเราผ่านหน้าจอและออนไลน์ กับ Fact Check Expert จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์สังคม